ส่องเลขปลายประทัด แม่สไบแก้วสไบทอง ชาวบ้านพากันมาแก้บน แม่สไบแก้วและสไบทอง ตะเคียนสองพี่น้องหลังจากงวดที่ผ่านมารับทรัพย์จาก แปดสอง ไปกันแบบถ้วนหน้า มาวันนี้จุดประทัดแก้บนเลยต้องขอส่องเลขปลายประทัด เพื่อเสี่ยงดวงงวดที่ สิบหก ธันวาคมนี้อีกครั้ง ที่ศาลเจ้าแม่สไบแก้วสไบทอง ตะเคียนสองพี่น้องในสวนป่าชุมชน บ้านเกาะลอย อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้มีชาวบ้านพากันไปกราบไหว้ถวายเครื่องเซ่น พร้อมจุดประทัด สองพัน นัด ถวายเจ้าแม่ หลังจากงวดที่แล้วชาวบ้านกลุ่มนี้โชคดีได้เลขเด็ดจากปลายประทัดไปเสี่ยงดวงซื้อหวยรวยไปตามๆกัน วันนี้ใกล้หวยออกจึงพากันมาแก้บน พร้อมทั้งถือโอกาสขอเลขเด็ดจากปลายประทัดที่จุดถวายเจ้าแม่ ไปเสี่ยงดวงอีกรอบและคิดว่าจะไม่ผิดหวัง หลังจากพากันจุดธูปเทียนถวายเครื่องเซ่น ดอกไม้พวงมาลัยขนมคาวหวาน ไข่ต้มแล้ว ได้จุดประทัดเพื่อขอเลขเด็ดปลายประทัด ซึ่งในวันนี้ได้แก่เลข สี่หนึ่งหก และ หนึ่งสอง สองเจ็ด และเลขจากการเสี่ยงเซียมซี เก้าเจ็ด กลับบ้านเพื่อนำไปลุ้นต่อไป นิว ยี่สิบสี่ สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน